สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ จะได้ออกจากห้องแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้สดชื่นค่ะ เดี๋ยวเราพนักงานเปิดประตูเลยค่ะ ว้าววันแรกค่ะ ว้าว วันแรกนะคะ ที่จะได้เดินออกมาเล่นข้างนอก เย้ วันแรกของวันอิสระของเรานะคะ จะพาไปดูวิวด้าน ที่ 14 วันที่ไม่เคยเห็นด้านนอกนะ นี่ข้างหน้าเราเลยจะเป็น หิมะ แต่จะให้ดูกล้องหลังนะ กล้องหลังไม่ได้ หญ้าค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น ดูอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ค่ะ จะเป็นน้ำแข็ง เหยียบหิมะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เดินตามเล่นไปเลย อ๋อ อยู่แบบคอนโดนะคะ แบบนี้ ด้านหลังอ้อนี่คือคอนโดอ้อนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ แล้วก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ ได้ออกมาข้างนอก มากับ คุณชายนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูวิวกันนะคะ ด้านหน้าจะมีวิวอะไรสวยไหม ตอนนี้เราก็แอบดู สองคนเขาพายเรือกันนะคะ หิมะก็ไม่มีนะคะ ทะเลสาบก็ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็ไม่ใช่น้ำแข็งแล้วนะคะ เป็นน้ำปกติ แอบถ่ายเขาพายเรือกันค่ะ อันนี้คือ ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่หลังนี่คือเป็น ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะเป็นชายหาดเล็กๆสำหรับคนที่เขามา พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาอาบแดดกัน แต่ว่า ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วค่ะ หิมะก็ไม่มีละลายหมดแล้ว เงียบๆเหงาๆ ท้องฟ้าก็โปร่งใสค่ะ วิวทะเลสาบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แอบดูสองคนเขาพายเรือกันนะคะ
Kuukautta, joo. 1,5. Tää pitää haaskaa kädessä kännykkä laukussa.
แฟนบอก
Ei se kylmä.
ว่าเธอต้องใส่ถุงมือนะคะ มันหนาวนะคะ วิวที่นี่สวยมากเลยนะคะ ทุกๆคนคะแอ่งน้ำตรงนี้ยังไม่ละลายนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ทะเลสาบ น้ำแข็งละลายแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่ละลายนะคะ หิมะตก แต่ไม่กล้าเดินค่ะ <laughs> กลัวตกลงไปด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะคะ โยนไปนี้ก็ยังไม่ นี่นะคะ กลัวจม เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆแถวนี้นะคะ บ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ แอบถ่ายบ้านเขานะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ที่เขียนป้าย50นี่ ขับได้แค่50นะคะ ห้ามเกินลิมิต ที่เขากำหนดไว้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ชุมชน เป็นไงบ้างคะ หลังนี้สวยไหมคะ หลังใหญ่มาก ก็จะเขียนว่าฟินแลนด์100 ปีนะคะ คำว่าซัวมิก็คือ ฟินแลนด์นี่เองค่ะ เราก็จะเห็นรูปสัตว์นะคะ รูป หมีแล้วก็รูปนกฮูกนะคะ นี่คือต้นไม้จริงนะคะ ที่เขา โค่นแล้วเขามาแกะสลักค่ะ แกะได้สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ รูปหมี มีลูกตาด้วยนะคะ ต้นไม้จริงๆเลยนะคะ ดูนะคะข้างล่างจะเป็น หานไม้ แล้วตัวนี้ก็เป็นนกฮูกค่ะ แกะได้สวยงามมากค่ะ มีลูกตาด้วย นี่ค่ะมุมบ้าน ฝั่งนู้นก็จะเป็นคอกม้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคอกม้ากัน เราเดินใกล้ คอกม้ากันมานะคะ ม้าใส่เสื้อด้วยค่ะ คือว่าเขาหนาวเนาะนะคะ ม้ามีใส่เสื้อด้วย นี่ค่ะคอกม้าเขาใส่เสื้อด้วยนะ คะ
Aika monta.
มองไกลๆแล้วซูมให้ดูค่ะ
Se
นี่ค่ะ เขาใส่เสื้อด้วยนะคะ นี่เขาทำอะไรอะ หยอกกันเนี่ยน่ารักเชียวค่ะ
Puhuu siellä.
แฟนบอกว่าม้าเขาคุยกัน ภาพจะแตกนะคะเอา เราก็เดินกลับบ้านกันต่อนะคะ มาเดินออกกำลังกายค่ะ อยากเต็มตัวเลยนะคะตอนนี้ร้อน
Koulu.
ที่เห็นข้างหน้าเรานี่คือ โรงเรียนสมัยเก่าสมัยแก่นะคะ โรงเรียน แรกนะคะในหมู่บ้าน เป็นตึกอาคารแบบนี้ค่ะ แต่ตรงนี้เป็นบ้านคนไปแล้วค่ะ
Suomessa on lapset käynyt koulua 120 vuotta jo. Kaikki lapset koulussa.
ทุกๆคนคะเรามาเจอดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เพิ่งเริ่มออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ซูมดูใกล้ๆนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ดอกสีม่วงสีโปน โอ้เลยค่ะ นี่ค่ะเริ่ม ออกเยอะมากเลยนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเพราะว่า ตอนนี้จะเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะ เรามาชมบ้านหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้สไตล์ สวีเดนนะคะหลังคาแบบนี้สวยงามมากค่ะ วันนี้รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยค่ะ ดู กรมอุตุนะคะ บอกว่าหิมะจะตกแต่วันนี้ ผิดหวังค่ะไม่ตกแต่ก็ มีมาโปรยปลายค่ะนิดนึง ข้างหน้านะคะจะเป็นถนนหิมะค่ะสีขาว นี่ค่ะ นี่ แค่นี้นะคะหิมะตก พอได้ชื่นใจนะคะ สำหรับคนที่โดนกักตัวเราได้ออกมาด้านนอกแบบเรานะคะ หน้าตาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยค่ะ เรามาเจอท่อนซุงนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นใหญ่จริงๆนะคะ
Huomenna kehtaalle ne on huonoa puuta, myös hyvää puuta.
น่าจะ เป็น หลายปีนะคะ ว้าว ต้นใหญ่จริงๆค่ะ ดูนะคะ ดูลำต้น
Joo, Thaimaassa kasvaa eukalyptus 10 vuotta,
10 ปีประมาณนี้ค่ะ
täällä 70 vuotta.
แกบอกว่าถ้าเป็นยูคาลิปตัสบ้านเรานะ10 ปีจะเป็นต้นขนาดนี้นะคะ แต่ที่นี่ อายุ 70 ปีค่ะ ต้นได้ขนาดนี้นะคะ บ้านเขาโตช้าค่ะ เพราะว่าอะไร ช่วงนี้ใบไม้ร่วงหมดแล้ว เขาก็ไม่เจริญเติบโตนะคะ นี่คือป่าไม้เรามาอธิบายเองนะคะ
Tässä näkyy jokainen vuosi.
แกบอกว่ามาดู1 ปีจะขนาดไหน
Yksi vuosi.
เนี่ยอันนี้1 ปีค่ะ 2 ปี
Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi.
3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี ค่ะ
Tää voi olla 80 vuotta.
ตรงนี้น่าจะเป็น
Noin vähän vuodessa.
80 ปีค่ะ อันนี้คือป่าไม้เขาอธิบายเองนะคะ ระดับการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ นี่ แฟนออกทำงานป่าไม้นะคะ แกก็รู้เรื่องนี้ดีค่ะ ต้นตัดใหม่ๆเลยนะคะ ได้กิน
Joo, se on vähän hitaampi kuin eukalyptus.
อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งค่ะ
Tämä on nopeampi.
ไม่ใช่ต้นสนนะคะ
40 vuotta.
แฟนบอกว่าประมาณ70 ปีค่ะ
Sinun ikän
<laughs> เท่าอายุเธอเลยอย่างเงี้ย
tapahtumat tuot.
เรามาแอบถ่ายบ้านทางนี้กันค่ะ สวยไหมคะ เงียบเหงาเหมือนไม่มีคนอยู่เลยค่ะ
20 000, mutta
นี่ค่ะ พามาดูบลูเบอร์รี่กันนะคะ เขากำลังผลิใบแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ที่ ใบเขาร่วงแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ ใบกำลังจะออกมาแล้วนะคะ ปีนี้ก็ไม่ทราบว่า ลูกจะดกไหม เพราะว่าปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ต้นแค่นี้นะคะ แค่นี้ค่ะลำต้นมัน ใกล้ออกใบออกมานะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาชมตอนที่เขาออกดอกนะคะ เราติดตามชมค่ะ ที่เห็นทางหน้านี่คือโรงพยาบาลนะคะ แต่ตอนนี้ได้ยุบไปแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่เมืองเล็กนะคะ ก็เลยไม่มีผู้คนค่ะ บุคลากรก็ไม่มีนะคะ เห็นทางหน้าอย่างนี้คือ ประปาค่ะ จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เก็บแบบน้ำ เพื่ออุปโภคบริโภค สำหรับหมู่บ้านค่ะ
Kaksi lääkäriä ja 40 vuodepaikkaa sairaalassa.
แกบอกว่าจะมีหมอ2 คนแล้วก็ บุคลากรมี40แต่ตอนนี้คือ ปิดไปแล้วค่ะ
Visitors.
วันนี้ ออกนอกบ้านวันแรกเดินไกลมากค่ะ เราก็เริ่มปวดขานะคะ เพราะว่า ใส่รองเท้าไม่เหมาะกับการเดิน มาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเมืองนะคะ เมืองเล็กๆ ทุกๆคนคะวันนี้อ้อ เดินมาเหนื่อย เดินไกลค่ะพักก่อนแล้วอ้อมาเจอนะนี่ค่ะ เต่าทองค่ะ เอามาให้ชมกันค่ะ สัตว์บางชนิดก็เหมือนบ้านเรานะคะ ชัดไหมคะ นี่ค่ะตัวเล็กๆ สัตว์บางชนิดเขาเหมือนบ้านเรามากเลยค่ะ หล่นละ พักก่อนนะคะ เดินมาเหนื่อยมาก
Sekä aktiivisella.
ตอนนี้เราก็เข้าเมืองมาแล้วนะคะ เมืองเล็กๆ ตอนนี้ อุณหภูมิที่3องศาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นธนาคารนะคะ ฝั่งที่เราเห็นอยู่นู่นก็คือห้องสมุดค่ะ อันนี้จะเป็นออฟฟิศค่ะ ในเมืองก็มีแค่นี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้ยุบลงไปแล้ว เมืองที่อ้ออยู่มันเป็นเมืองเล็กๆนะคะ มันเมืองไม่ใหญ่ ผู้คนก็มีไม่เยอะ นิดนึงเองค่ะ ท้องฟ้าวันนี้สวยมากเลยค่ะ เย็นๆเดี๋ยวจะออกไปปั่นจักรยานเล่น ชม อีกด้านหนึ่งค่ะ หลังจากที่ อ้อมไม่ได้ออกจากห้องเนาะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เราอยู่แต่ในบ้านแล้วเราแบบ เป็นห้องเป็นคอนโดนะคะ มันก็ไม่ได้เหมือนเป็นบ้านนะคะ ที่เราจะเดินออกไปนอกบ้านได้ แต่ยังไงเราก็ต้องเซฟ ตัวเองค่ะ แล้วก็เพื่อผู้คนรอบข้าง นะคะ ที่ เขาจะได้ ไม่ กังวลไปกับเราค่ะ เพราะเรากลับมาจาก พื้นที่เสี่ยงนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินถึงห้องแล้วค่ะ คลิปนี้ ก็ลากันเลยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คนน่ารักมักอยู่บ้านค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ คุณหมอคุณพยาบาลทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ